เขารับผิดชอบทหารรับผิดชอบเมียเขาลูกเขา ผมจะรักษาให้มันสู้ไปทำไมเพื่อจะซื้ออาวุธคิดอย่างนี้เนี่ยคิดได้ยังไง ถ้าคิดอย่างนี้ผมว่า พูดไม่เหมาะจะจะพูดกันในนี้หรอกครับหรือที่ไหนก็ตามแต่ชีวิตคนใครก็รักผมเป็นทหารมาเก่า ลูกน้องทุกคนชีวิตเขา พาเขาไปรบเขาตายแล้วใครรับผิดชอบผมด้วย คิดอย่างนี้สิครับ ผมถามว่าแล้วใครจะไป ไม่มีทหารใครจะไป ไม่มีทหารเกณฑ์แล้วใครจะไปรบ นี่แหละภาคใต้เป็นอย่างนี้ นะถ้าเอาคนมาแล้วถึงเวลาเอามีรบมีสงครามแล้วจ้างเข้ามาแล้วไปรบผมถามจะกล้าไปรบไหม เขาต้องมาฝึกมาหัดใช้เวลาในการใช้ชีวิตกับทหารเพื่อเขามีกำลังใจในการสู้รบถึงแม้ว่าจะรู้ว่าข้างหน้าตายเขาก็ไป เพราะว่าอะไรเขาเชื่อมั่นในผู้บัญชาว่าไม่ทิ้งเขาครอบครัวได้รับการดูแลการเยียวยาภายหลังนี่คือหลักการของการเป็นผู้นำต้องนึกถึงชีวิตเขาทุกเรื่องยามปกติต้องดูแลเขามีบ้านอยู่มีน้ำมีสาธารณสุขโภคพื้นฐานในค่ายได้ให้เขาเพื่อจะเรียกเขามาใช้งานยี่สิบสี่ชั่วโมง นั่นคือทหาร ไม่งั้นมันไปไม่ได้หรอกครับทั้งหมดอะเรียกเมื่อไหร่มันก็ไม่มา เอาละครับขอโทษครับวันนี้ไม่ตั้งใจจะไม่พูดรุนแรงนะ พอดี